สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Dominant Mindset วันนี้เราจะมาพูดถึง เก้า วิธีรับมือกับคน Toxic อย่างชาญฉลาดและยังมีความสุขได้เหมือนเดิม ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอคนบางประเภท เคยไหม คนที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกพลังงานถดถอย หรือถูกบูลลี่ด้วยคำพูด คนเหล่านี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าคน Toxic ไม่ว่าจะมาจากคนในที่ทำงาน เพื่อน หรือแม้แต่ครอบครัวก็ตาม พวกเขาใช้คำวิจารณ์และการกระทำที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าโดยไม่รู้ตัว และถ้าคุณปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ มันจะบั่นทอนทั้งพลังใจและสุขภาพของคุณในที่สุด แต่ข่าวดีก็คือ วันนี้คุณจะได้รู้ว่าคน Toxic ชอบมีพฤติกรรมแบบไหน เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจคนมากขึ้น และรู้วิธีรับมือกับทุกความสัมพันธ์อย่างมีสติ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มวิธีแรกกันเลยครับ วิธีที่หนึ่ง รู้จักนิสัยคน Toxic ก่อน พฤติกรรมของคน Toxic พวกเขามักจะชอบวิจารณ์เกินจริง พูดจนคุณรู้สึกแย่ ข่มเหง หรือบางทีก็ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าในตัวเอง แล้วก็ยังสร้างบรรยากาศเครียดๆอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งสำคัญก็คือ อย่าเอามาใส่ใจกับเรื่องส่วนตัวของคุณ อย่าคิดว่าเขาทำเพราะคุณไม่ดีพอ อันที่จริงคุณมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วครับ เพราะสิ่งที่คน Toxic ทำ มันจะสะท้อนเข้าตัวเขาเองมากกว่า ลองคิดว่าเขาอาจจะมีปมในวัยเด็ก ขาดความอบอุ่นหรือเปล่า สุดท้ายถ้าเขาอยากคิดแบบไหน ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องมาจัดการ แค่คุณรู้ทันว่าพฤติกรรมแบบนี้คืออะไร คุณก็จะเริ่มตอบสนองได้อย่างฉลาดขึ้น ไม่ต้องใช้อารมณ์ ไม่ต้องเสียพลังงาน แค่ยิ้มแล้วคิดในใจว่า โอเค ฉันเข้าใจแล้วว่านี่คือคนแบบไหน แค่นี้ก็ทำให้คุณปล่อยวางได้เยอะขึ้นแล้วครับ วิธีที่สอง ตั้งขอบเขตให้ตัวเองแบบชัดเจน คน Toxic มักจะล้ำเส้นเวลา หรือพื้นที่ส่วนตัวของคุณ ตัวอย่างเช่นบางคนอยากให้คุณช่วยเหลือในสิ่งที่เขาต้องการ ถึงขั้นที่บ่อยและไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ หรือทำเหมือนเราต้องคอยมีเวลาให้พวกเขาเสมอ เพราะงั้นการตั้งขอบเขตคือกรอบป้องกันที่ดี และบางครั้งการที่เราปฏิเสธ ก็เป็นคำขาดที่จำเป็นที่สุด ไม่ใช่เพราะเราใจร้ายเลยครับ แต่เพราะเรารู้แล้วว่าอะไรที่เกินกำลังตัวเอง ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็แค่จำกัดเวลาให้พอดี และถ้าเรื่องไหนทำให้คุณรู้สึกเครียด ก็ไม่ต้องฝืนพูดถึงมัน ไม่ใช่ว่าทุกบทสนทนาที่เราต้องเข้าร่วม แค่มีขอบเขตชัดเจนให้กับตัวเอง ชีวิตจะเบาสบายขึ้นเยอะเลยครับ เพราะสุดท้ายความสงบของคุณ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราอนุญาตให้เข้ามาในชีวิต วิธีที่สาม อย่าโต้เถียงเพื่อเอาชนะ บางคน toxic เพราะอยากชนะทุกครั้งที่เถียงครับ ต่อให้คุณพูดดี มีเหตุผลแค่ไหน เขาก็จะหาทางสวนกลับอยู่ดี เพราะสำหรับเขาคำว่าถูก ไม่สำคัญเท่ากับการอยู่เหนือความคิดคุณ ถ้าคุณพยายามอธิบายมากขึ้น สุดท้ายก็กลายเป็นเรานั่นแหละครับที่เครียด สิ่งที่ใช้ได้จริงคือการฟังโดยไม่ตอบโต้ หรืออาจจะย้ำข้อเท็จจริงสั้นๆถ้าจำเป็น แค่นี้คุณก็ยังคงสงบ และควบคุมพลังตัวเองได้ โดยไม่ต้องพยายามเอาชนะใครให้เสียเวลา วิธีที่สี่ ลดความสัมพันธ์ถ้ามันเยอะไป คน toxic มาได้หลายรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด สายตา การส่งพลังจิตทางลบ หรือท่าทีบางอย่างก็ทำให้เราเครียดได้แล้ว สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณแก้ไขมันไม่ได้ ความรู้สึกเราก็จะค่อยๆติดลบสะสมอยู่ภายในใจ ดังนั้นสิ่งที่ทำได้จริงก็คือ ลดความใกล้ชิดลงแบบชาญฉลาด เลือกเจอเมื่อจำเป็น จำกัดเวลาการคุยให้พอดี และเว้นช่วงให้ตัวเองได้ชาร์จพลังบ้าง แค่ปรับระยะห่างแบบนี้ คุณก็สามารถควบคุมพลังของความสงบ และยังอยู่กับชีวิตของตัวเองได้อย่างมั่นคง โดยเราไม่ต้องตัดทุกคนออกไปจากชีวิตเลยครับ ถ้าคุณไม่อยากทำแบบนั้น วิธีที่ห้า อย่าพยายามเปลี่ยนความคิดใคร เคยไหมครับ พูดดีแล้วก็ยังมีคนคิดต่าง เหมือนเราเล่นเปลี่ยนใจเขา แล้วเขาไม่ยอมเปลี่ยน คน toxic มักยึดมั่นกับความคิดของตัวเองเต็มที่ ต่อให้คุณอธิบายเหตุผลยังไง เขาก็จะไม่เปลี่ยนไปเลย ความเป็นจริงอีกด้านก็คือ เราควรมองเขาว่าน่าสงสาร น่าเห็นใจ หรือควรให้อภัยพวกเขาบ้าง เพราะคน toxic มักแสดงออกว่าไม่มั่นคงทางจิตใจในลึกๆ หรือขาดอะไรบางอย่างในชีวิตมา ซึ่งพวกเขาไม่รู้วิธีจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง จึงเลือกกลับมาชี้นิ้วโทษคนอื่นยกเว้นตัวเอง ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ เราจะโกรธและเครียดน้อยลงครับ แค่คุณรักษาจุดยืนของตัวเองให้ฟังพอเข้าใจ แล้วเดินหน้ากับชีวิตตัวเองต่อไป การมองพวกเขาในแง่ดีจะช่วยให้คุณสงบ และไม่เสียพลังงานบวกไปฟรีๆ วิธีที่หก หลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวของเรา ถ้ามีคนชอบถามเรื่องส่วนตัวเรา โดยที่ไม่ได้หวังดีมากนัก สิ่งแรกคืออย่ารีบตอบทุกอย่าง เรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องชีวิตส่วนตัวของตัวเอง วิธีง่ายๆที่ใช้ได้จริงคือ การตอบสุภาพ แต่ไม่ตกอยู่ในเกมเขา เลือกแชร์แค่สิ่งจำเป็น หรือตั้งขอบเขตชัดเจนว่าเรื่องนี้คุณไม่อยากพูด แค่ทำแบบนี้คุณก็ยังปกป้องตัวเองได้ โดยไม่เสียมารยาทด้วย และไม่ให้พลังของคุณตกไปอยู่กับคน toxic ครับ วิธีที่เจ็ด อยู่กับคนที่มีพลังบวก คุณจะรู้สึกเบา มีกำลังใจ และโฟกัสกับชีวิตได้ดีขึ้น ดังนั้นเลือกอยู่ใกล้คนที่ให้แรงบันดาลใจ คนที่อยากเห็นคุณเติบโตจริงๆ ไม่ใช่แค่คนที่อยากเห็นคุณพ่ายแพ้ เพราะสุดท้ายคนที่มีพลังบวก ต่างก็ดึงดูดเข้าหากันเองครับ ราวกับว่าพลังที่ดี สามารถสื่อถึงจิตใจกันได้ วิธีที่ แปด ใช้เวลาเป็นตัวช่วย ยกตัวอย่างเช่น ตอนแรกเขาอาจจะพยายามกวน หรือพูดจาให้คุณเสียอารมณ์ แต่พอคุณไม่ตอบโต้ ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ให้ความสำคัญ คน Toxic จะค่อยๆหมดพลังงานไปเอง เพราะยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งโฟกัสกับการพัฒนาตัวเอง คุณก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นทั้งพลังชีวิตและจิตใจ ในขณะที่พวกเขาจะค่อยๆจางหายไปจากชีวิตคุณเองครับ เพราะเวลามักอยู่ข้างคนที่รู้จักนิ่ง และเลือกที่จะเติบโตเสมอ วิธีที่ เก้า ปล่อยวาง ผมเชื่อว่าหลายคนต้องผ่านเรื่อง Toxic มาไม่น้อย และการปล่อยวางคือสิ่งที่ทำให้คุณสบายขึ้นได้จริงๆ เพราะบางอย่างไม่จำเป็นต้องหาคำตอบ แค่ยอมรับว่าเขาเป็นคนแบบนั้น แล้วเราก็เลือกเป็นตัวเราที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็พอครับ เมื่อคุณเลิกพยายามเปลี่ยนแปลง หรือคาดหวังให้พวกเขาเข้าใจเราสักที คุณจะรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกทันที ชีวิตมันเบาสบาย เพราะคุณเริ่มเลือกความสงบในหน้าที่ของตัวเอง มากกว่าฝืนทำให้ทุกอย่างถูกต้องครับ และทั้งหมดนี้คือ เก้า วิธีรับมือคน Toxic แบบชาญฉลาดและยังมีความสุขได้เหมือนเดิมครับ แล้วคุณล่ะ เจอคน Toxic แบบไหนบ้าง ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Dominant Mindset ถ้าคุณชอบเนื้อหาพัฒนาตัวเองแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ